เรื่องต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังท่านหนึ่งนะคะหลายคนถ้าติดตามกันอยู่ก็น่าจะพอรู้จักคุณอูมปันสุขนะคะเธอเป็นอินฟลูที่สวยนะคะสายสุขภาพด้วยแล้วก็บางทีจะช่วยเหลือคน
ค่ะ ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็มีอัดคลิปตลกๆนะคะ กับแฟนของเธอก็มีค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคือไม่ได้เกิดขึ้นกับเธอโดยตรงนะคะแต่ว่าเป็นคนใกล้ตัวเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจไปจับกุมตัวจ่าดิวเนี่ยคือคนที่ใช้อาวุธปืนยิงใส่พี่เขยของคุณอูมปันสุขนะคะก่อนอื่นไปดูคลิปขณะเกิดเหตุกันก่อนค่ะ
ไปไปไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านของนางสาวเป้าเป็นพี่สาวของอูมปันสุขนะคะในพื้นที่ตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานีบันทึกภาพได้ขณะที่จ่าดิวเป็นทหารยศจ่าสิบเอกเป็นทหารบกนะคะขับรถมาจอดหน้าบ้านแล้วก็มีปากเสียงกับนายแจ็คผู้เป็นสามีนะคะของนางสาวเป้าก่อนที่จ่าดิวจะใช้อาวุธปืนยิงใส่หนึ่งนัดจนนายแจ็คเนี่ยต้องรีบวิ่งเข้าไปหลบในบ้านแล้วจากนั้นจ่าดิวก็ขับรถออกไป โดยคุณเป้า
คือเราจะระแวงอยู่แล้วว่าไอ้ที่มันโพสเนี่ยมันจะต้องก่อเหตุอะไรแน่ๆคิดว่าแต่ก็
เล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อกลางปี 2568 ที่ผ่านมาตัวเองและสามีก็เคยไปรับนางสาวนุ่น คุณผู้ชมค่อยๆไล่เรียงลำดับตัวละครนะ คุณเป้าพี่สาวของอูมปันสุขนะคะเล่าว่าตัวเธอเองกับสามีเคยไปรับนางสาวนุ่นนุ่นเนี่ยคืออดีตภรรยาของจ่าดิวไปรับกันที่หน้าคลินิกเพื่อที่จะไปทำธุระโดยมีจ่าดิวเนี่ยไปดักรอนางสาวนุ่นและก็พยายามทำร้ายร่างกายจากปัญหาเรื่องของการหย่าร้างกันจนนางสาวนุ่นก็วิ่งเข้ามาหลบในรถของเธอหลังจากนั้นจ่าดิวก็ตามมารังควานครอบครัวจนต้องตกลงกันไม่ได้ก็ไปที่โรงพักไปตกลงกันที่โรงพักปรากฏว่าต่อมาในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วค่ะผู้ก่อเหตุก็ปีนรั้วเข้ามาในบ้าน พร้อมกับชักอาวุธปืนออกมาแบบนี้ เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยดีนะ ไม่มีคนอยู่ในบ้าน แล้วต่อมาผู้บังคับบัญชาของจ่าดิวก็เป็นผู้ติดต่อมาขอเคลียร์เองพร้อมกับแจ้งว่ามีการลงโทษไปแล้วเอาก็คิดว่าเรื่องมันน่าจะยุติได้แล้วล่ะรู้ถึงผู้บังคับบัญชาแล้วนี่ นะเคลียร์กันแล้ว แต่อีกฝ่ายกลับมากล่าวหาว่า นายแจ็ค สามีของคุณเป้าเนี่ย ไปมีความสัมพันธ์กับนางสาวนุ่นอดีตแฟน กระทั่งบุกมาก่อเหตุยิงใส่สามีเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาตามภาพในวงจรปิดเลยนะคะกระสุนเนี่ยถูกตัวรถ เธอก็บอกว่านี่ถ้ากระสุนมันไปที่ตัวมันไม่ไปที่ตัวรถเนี่ยมันอาจจะอันตรายถึงชีวิตคนก็ได้นะและตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตนเองกับสามีเนี่ยไปทำอะไรให้ถึงขนาดว่ามาก่อเหตุกับครอบครัวตนเองแบบนี้ค่ะ
หนูคือต้องการแค่คนนี้ให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ ค่ะ อะไรที่เราไปคุกคามคุณ อะไรที่เราไปทำให้คุณเดือดร้อน อะไรที่เราไปทำให้คุณคิดแบบนี้ หนูอยากรู้ ที่หนูใจเย็นอยู่ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องมาถึงขนาดนี้ คือหนูให้โอกาสเขา ให้เขาปรับปรุง หนูบอกนายเองว่า ถ้าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนหรือว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่มาวุ่นวายกับเรา ไม่โพสต์ด่าเรา ไม่อะไรเราเลย ก็คืออยู่ใครอยู่มันไปซะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป ฉันก็ใช้ชีวิตของฉัน เพราะว่าฉันไม่เคยไปยุ่งกับคุณอยู่แล้ว แต่คุณอย่ามายุ่งกับเรา
ซึ่งเมื่อวานคุณผู้ชมคะตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีได้ขอศาลทหารมณฑลทหารบกที่ 24 ออกหมายจับจ่าดิวใน 2 ข้อหาก็คือบุกรุกบ้านผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นก่อนที่จะไปควบคุมตัวจ่าดิวพร้อมของกลางก็เป็นปืนแบล็งกันนะคะดัดแปลงให้ใช้กระสุนจริงจ่าดิวก็อ้างว่าซื้อมาตั้งแต่ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วจ่าดิวก็ให้การอ้างว่าก่อเหตุเนี่ยเนื่องมาจากว่า อดีตภรรยาเนี่ย มีการติดการพนันแล้วก็ไปกู้เงินทั้งในระบบและนอกระบบมาจนเป็นหนี้กว่า 2 ล้านบาท แล้วปัจจุบันกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยต้องมารับชดใช้หนี้ให้ในส่วนดังกล่าวประกอบกับทางฝ่ายของนางสาวเป้า ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณอูมปันสุขเนี่ยมีการโพสต์คลิปที่ตัวเองบุกรุกบ้าน ซึ่งอันนั้นเขาคิดว่าเขาก็ถูกลงโทษติดคุกทหารไปแล้วทำไมถึงต้องนำคลิปนี้มาโพสต์อีกค่ะ
ผมให้เขามาเหยียบย่ำ
ลูกสองคนเรากับแม่เราเลี้ยง
ใช่ครับ
แล้วฝ่ายหญิงแฟนเก่าเคยส่ง
ฝ่ายหญิงไม่เคยส่งเลี้ยงสักบาทติดหนี้นอกระบบอีกครับ
ไม่เคยเลยเหรอ เยอะไหมครับ
เงินเป็นผมขอให้เช็คดูนะครับถ้าผมไม่มีมูลผมไม่ไปบ้านหลังนั้นด้วย
เยอะไหมมูลหนี้
ผมว่าเกิน2 ล้านครับ
เป็นหนี้อะไรบ้าง
นอกระบบล้วนๆครับ
เขาเอามาทำอะไรเรารู้
ไม่รู้ครับ
เป็นหนี้ตอนไหนครับตอนเราลงภาคใต้หรือเปล่าครับ
ขึ้นมาปัจจุบันนี้ครับ
แสดงว่าตอนเขากู้เราไม่รู้เลยเหรอ
กู้ไม่รู้คนรับผิดชอบคือผม
และเดี๋ยวตำรวจจะได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุในช่วงสายวันนี้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ